สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจ๊ก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ มีคนไลน์มาถามว่า สวดยังไงเจ๊ สวดแบบไหน ให้เจ๊ทำให้ดูใหม่อีกทีได้ไหม วันนี้เจ๊ก็จะมาบอก และทำวิธีให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เผื่อบางคนที่ไม่ได้ดูแล้วก็ดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจว่าสวดยังไง เดี๋ยวเจ๊จะสอนเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วกันเนาะ ถ้าเราตื่นมาช่วงเช้า เรามีโอกาสไปใส่บาตร เราก็ออกไปใส่บาตร ถ้าเราออกไปใส่บาตร เราก็จบข้าวขัน ที่เราตั้งใจจะใส่บาตรข้าวข้าว อาหาร กับของที่ตั้งใจใส่บาตรใส่ พานและยก ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมามีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะมามีมามะพุทธัสสะสวาโหมวิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมามีมามะพุทธัสสะสวาโหม ลูกขอถวายข้าวภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวาย ให้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ทำวันนี้ถวายกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสูงเป็นที่สุด สาธุ แล้วก็จบข้าวใส่บาตร แต่ถ้า ไม่มีโอกาส ได้ต้องมาใส่บาตรทุกวันก็ขอให้ว่าสตังจบ นะคะ แบบนี้ สมมุติเราใส่ใส่สตังเราก็ถือสตังไว้แล้วก็จบ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถาปัวปาน สามจบก็ได้ หนึ่งจบก็ได้ ลูกขอปัจจัยที่ลูกได้มานี้ลูกได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ลูกขอปัจจัยนี้ถวายแด่พระภิกษุ สงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับซึ่งปัจจัยที่ลูกตั้งใจถวายนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองข้าพเจ้าด้วยเถิด จบสตังค์แล้วก็ใส่ในกระป๋อง สตังค์ที่เราตั้งใจว่าสตังค์ที่กระป๋องที่เราจะใส่เก็บไว้เนี้ย เราจะเอาเงินเนี้ยไปทำบุญ ถ้าเราไม่มีโอกาสไปใส่บาตรก็ให้เราจบสตังค์ ทำบุญใส่กระป๋องสตังค์เอาไว้ เพราะว่าเวลาเราจบเราไม่มีโอกาสได้ไปแล้วเราได้ใส่ในกระป๋องเหมือนเราใส่บาตรทุกวันนะคะ เราใส่บาตรทุกวันเราก็จบ เราไปทำบุญที่ไหนเราก็เอาปัจจัยเนี้ยวันนี้มีคนมาบอกเราว่าเออ มีกฐินนะมีพระป่าเราก็เอาเงินเนี้ยทำบุญ สามารถทำได้ทุกอย่างค่ะค่าน้ำค่าไฟพระป่า แจกทานก็เอาไปได้ ทุกอย่างที่สตางค์ที่เราจบเนี่ยเราสามารถไปได้เราคิดว่าเงินนี้เราสละแล้ว เราทำบุญแล้ว บุญเหมือนเหมือนการสะสมเหมือนการเราสะสมเงินออมทรัพย์สะสมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ทำบุญ มีโอกาสได้ทำบุญแล้วเราก็จะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันมาเบียดเบียนเงินที่เรามีอยู่ก้อนหนึ่งคนเราต้องจัดสรรชีวิตของคนเรามันต้องจัดสรรนะแบ่งเงินว่าอันนี้ทำบุญอันนี้ส่วนตัว อันนี้ให้พ่อแม่ ถ้าเราใช้ระบบแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะว่าเราดูจัดสรรชีวิตของเรา มันก็จะได้เดินไปได้สะดวก เงินก็เราเงินที่เราบริหารการจัดการของเราตัวเราเนี่ยมันก็จะได้สบายมันจะได้คล่องตัวไม่ทำให้เราเดือดร้อน ไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ เราไปร้าน เราก็สมมติว่าเราไปร้านหรือเราไปทำงาน เราก็ว่าพระคาถาตอนเราเราเราทำงานเราทำแล้วคนเราบางทีเราอาจจะเป็นลูกจ้างเขาเราว่างเราก็บริกรรมได้ คือมัน คาถาหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นเป็นคาถาที่ ไม่จำเป็นต้องนั่งหน้าหิ้งพระนะ มันสามารถสวดได้เรื่อยๆบริกรรมได้เรื่อยๆเรานึกขึ้นได้เราก็ท่องท่องท่องไป คือลาภผลหรือทรัพย์เนี่ยมันจะขึ้นมาเอง มันจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวถ้าเราค้าขายเราก็จับของของเรา สมมติเราจับสินค้าอะไรของอะไรก็แล้วแต่จับ ไม่จำเป็นจะต้องเอามาถือหรืออะไรอย่างนี้นะหมายถึงว่าจับของ อยู่โต๊ะเราก็ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดปัดไปพุทธพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะนึกถึงหน้าหลวงพ่อก่อนนะ ไม่ใช่สวดแบบนกแก้วนกขุนทองนะ เจ๊อยากให้สวดแบบว่าจิตระลึกนึกถึงไม่ว่านึกตอนไหนนึกถึงหน้าหลวงปู่ปานก็ได้ปุ๊บก็สามารถใช้ได้ นึกเมื่อไหร่ใช้ได้เลย คือนึกเมื่อไหร่แบบหน้านึกถึงหน้าหลวงพ่อได้ปุ๊บ ถ้าใครไม่ได้ รูปหลวงพ่อ search ค่ะเดี๋ยวนี้ โชคดีกว่าเจ๊เยอะสมัยก่อนนี่เจ๊จะต้องหาอะไรทีก็ต้องหารูปภาพหาประวัติเดี๋ยวนี้ไม่ต้องค่ะ search เข้าไปอยากรู้อะไร search เข้าไป หลวงพ่อปานวัดบางนมโคมันจะมีเขียนเลยค่ะประวัติหลวงพ่อปาน ประวัติพระคาถา คาถาหลวงปู่ปานอย่างเงี้ยมันสามารถ search ได้เลยค่ะเราอยากรู้อะไรเมื่อก่อนเราอยากรู้อะไรเนี่ยมันต้องหาด้วยตัวเองนะเดี๋ยวนี้เจ๊ว่ามันง่ายถ้าจะอยู่ในมุ้งเราแล้ว แล้วสามารถ เปิดดูได้เลยแล้วเราก็จะรู้ประวัติของหลวงพ่อ ได้อย่างดีที่สุด เพราะว่าเราฟังแล้วเราก็โน้มจิตว่าหลวงปู่ ทำมาทางขนาดนี้ได้พระคาถามาแบบนี้เราก็เลยต้องเอามาใช้ เพราะว่าที่เจ๊ออกมาพูดอีกทีนึงหมายว่า บางคนเขาไม่ยังไม่เข้าใจว่าใช้ยังไงจับยังไงอะไรยังไงเจ๊ก็เลยมาอธิบายว่า ของที่เราขายอยู่สมมุติว่าเราขายของขายเครื่องเพชร อ่ะคนอ่ะคนคนที่ดูเจ๊อาจจะเป็นเพื่อนที่ ทำค้าขายทองขายเพชร ขายสิ่งของก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวสามารถทำได้หมดค่ะไม่จำเป็นก็ต้องมานั่งจับหรืออะไรคือเราทำไปเราก็ท่องไปได้เรื่อยๆสามารถท่องได้ไหมท่องได้ค่ะตลาดเงียบๆนึกอะไร ไม่ได้หลวงปู่ช่วยลูกด้วยนะ นึกถึงหน้าหลวงปู่เลยค่ะ จับต้องของ ผลิตสินค้าอะไรออกมาผลิตของไปให้ลูกค้าทำอะไรออกไปท่องเลยค่ะ ได้ทุกอย่าง แล้วได้จริงๆสามารถจับได้ทุกอย่างค่ะคาถาหลวงพ่อปานนี่เจ๊บอกเลยไม่จำเป็นต้องนั่งกับ พระหิ้งพระนั่งโต๊ะ นั่งกรรมฐานไม่ต้อง สามารถทำได้ค่ะ ทำได้เรื่อยๆ ทำแบบต่อเนื่อง เพราะว่าบางคนไม่รู้วันนี้เจ๊ก็เลยมาอธิบายเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งพระคาถาหลวงพ่อปาน สวดยังไง สามจบสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบเก้าจบ ท่องไป คำแรกก็พุทธมะออุนะโมพุทธายะ แล้วต่อจากท่อนแรกก็ ต่อจากหลวงปู่ปานก็ วิระทโยวิระโคนายัง สามจบ ห้าจบเจ็ดจบเก้าจบก็สามารถท่องได้ บางบางคนไม่รู้เรื่องรายละเอียดตรงนี้นะคะก็เลยอยากจะมาอธิบายให้เข้าใจและได้เอาไปใช้ถูกวิธี อะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกวิธี ถูกต้อง มันได้ผล ไม่เสียเวลา บางคนทำมาตั้งชีวิตยังทำไม่ถูก ว่าเหมือนกับ เรามีของดี เรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่มันประสิทธิภาพเยอะแต่เราไม่เคยเอาออกมาใช้ แบบอื่นเลย ซึ่งฟังก์ชันมันอาจจะมีหลายอย่างที่เราทำแล้วมันดีขึ้น สะดวกสบายแต่เราไม่ได้เอามาใช้มันก็เปล่าประโยชน์แต่ถ้าเรารู้วิธี ง่ายค่ะ ไม่ยากเลย แล้วใช้ได้ผล ยังไงก็ ทักมาบอกได้นะคะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของชีวิตเพื่อเป็นธรรมทานให้คน ที่เขายังไม่รู้หรือรู้แล้วยังทำไม่ถูกวิธีก็จะได้ออกมา พูดให้เรา รู้ว่า เกิดผลกับเขายังไง คลิปนี้เจ้ตั้งใจจะมาบอก เรื่องของพระคาถาคนที่สวดแล้วไม่เข้าใจว่าสวดยังไง วันนี้ ก็ได้เล่าให้ฟัง ทุกคนจะได้เข้าใจว่าสวดแบบไหน ถ้ายังสงสัยหรือไม่เข้าใจก็สามารถ search เข้าไปค่ะ search เข้าไป พิมพ์เข้าไปค่ะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะคะได้รู้ประวัติของหลวงพ่อ การกว่าจะได้พระคาถานี้มามันก็หลวงพ่อต้อง เอามาให้ลูกได้ใช้ เกิดผลจริงๆค่ะ เจ้พูดเสมอ ต้องทำ เจ้พูดเสมอต้องอดทน ต้องสู้ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ลองทำดูนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ คลิปหน้าจะมี เรื่องอะไรดีๆเรื่อง ปาฏิหาริย์ ของพระคาถาหลวงพ่อปานดีกว่า อภิหาร เรื่องมหัศจรรย์ที่ มันต้องคนทำนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คลิปหน้านะคะแล้วไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ